อื
โอ้
มเป็นแก่ เออเออเออ
ไม่ได้อยู่บ้านหลายวัน
อันนี้มันได้บ่นี่
ไม่ได้แล้วแก่แล้วค่ะ
ปล่อยไว้เอาเม็ดเนาะ
เออ เอาพัน
เอาพันเนาะ
อืม
บวมแล้วนี่ในเต็มแล้ว
คือหน่วยน้อยแท้ <laughs> เราบ่ได้อยู่บ้านใส่ปุ๋ยบ่ เอาปุ๋ย
มัน
เอาปุ๋ยมาใส่แวกกรีน
มันเลย มันเลยนี่ละ
เอาปุ๋ยแวกกรีนมาใส่นะจ๊ะ
เออช่วงนี้บ่ค่อยได้อยู่บ้านเด้พี่น้องไปงาน
อืม นี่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 
ครับอันนี้ก็เก็บต่ำครับเก็บรถ
อืม
เก็บไปฝาก
เก็บไปฝาก
เสียงอิสานกันจ้ะเนาะ
แม่นแม่นสิได้หลายบ่ล่ะ
ก็ได้ยินนี่แก้ไปได้ดอกหน่วยเต็มที่ดี
อ๋อวิธีเก็บคือบิดเอาบ่
นี่พอดีนี่
มันคือหน่วยน้อยลง แต่หวานนะ
ภาพนี้มันบ่ใหญ่ดอก
เดี๋ยวเอาปุ๋ยมา เอาแวกกินมาใส่อีก
นี่สวยเนาะ
ค่ะ
ขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณพี่น้อง
ปุ๋ยแวกกรีนเอาปุ๋ยแวกกรีนมาใส่
ที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีเมื่อคืนนี้อยู่
อยู่ แอล จี
เอ่อระยองเนาะ
ระยอง
โอ้คนหลายพี่น้องครับ
คนหลายค่ะ
คนหลายแห้งเมื่อคืนนี้
เจ้าภาพก็สิได้ยิ้มเป้ยๆแหละเนาะ เจ้าภาพที่เอาไปลงเนาะ
ยิ้มเยอะแล้ว
ผู้จัดงาน
มามาเสีย
อืม คนลังเข้ามาเด็กๆเนาะ
เป็นยังไงคะ
มือกล้องเหรอ
อันนี้ยังแน่นอยู่นะ
แน่นอยู่จ้า
กล้องกับย่างเข้ามาไกลๆเนี่ย
อ่า มือกล้องก็สมัครเล่นเฮ็ดก็บ่เป็นนำเขา
โอ้ย เดี๋ยวทุ่มเอาบักถ้วยเพิ่นเบิ่งนี่ไหมเนาะ
เดี๋ยวสิต้องไปเรียนรู้ใหม่ล่ะค่ะ
ว่าเก็บบักถั่ว กับ
โอ้ย อะ ไม่เอาคนใช่ไหม
อืมมันอ้วน
เอาถั่ว
นี่นี่เอาถั่วเสีย
ไปเฮ็ดหุ่นดีๆติล่ะ
ว่าโอ้ยมันเลยดีแล้วล่ะเอาโหลดเนาะนี่อันนั้นในบ้านจับดู
นั่นๆๆๆๆๆทางนั้นนั่นๆๆๆสามสี่หน่วยน่ะ
ไป อืมได้ที่ปักสิเนาะ
เออ มื้ออื่นเราก็อยู่เด้อล่ะ
อืม
พรุ่งนี้ที่รักไปถ่ายละคร
โอ้ยดี
ตอนเย็นก็มีงาน ถ่ายละครกลางวันกลางคืนมีงาน เอาทั้งสองอย่างเลย
อืมก็มีโอกาสเราก็เฮ็ดนั่นล่ะ
หาเงินค่าอั่นงวดรถ
เฮ็ดให้ดีที่สุดนั่นล่ะแนวเรามักเด้มันก็บ่เบิดนั่นติอุ้ยหน่วยยังงามเลยอุ้ยยังบ่เบิ่งดูดู
อุ้ย เอาแม่ มันอยู่ข้างใต้นั่น
ยังสดๆอยู่
เออ ข้างใต้ได้บ่นั่นน่ะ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 
ได้ได้ อื้อฮือ
นั่นน่ะหน่วยนั่นหน่วยนั่นน่ะ ได้บ่
เออได้ได้
อุ้ย เอาแว็กกินมาใส่น่าจะ นั่นเพิ่นว่าทั้งกรอบทั้งหวานเด้
แม่นบ่เอ
เออ
อเนี่ยก็ได้อยู่ดอก
อืม
กัดดูตำข้างในมันใส่นำ
กินกัน เป็นไงเป็นไงนี่ตาต้นไม้เพิ่นรดชั่วโมงหนึ่งสิได้บ่นี่
ได้
หืม
ได้
มะละกอกำลังโตนะคะ
พี่พี่
พันธุ์หยังนี่
หือ
มะละกอคุณพันธุ์อะไรคะ
อืมจำบ่ได้อืมยองเลย
บ่กล้าเข้าไปเด้อยานแมงบงกะเล็ง
อืมสิได้กินบ่นี่พี่น้อง
อิหยัง
ฟักทองนี่แหมให้เบิ่งไหมบัตเตอร์นัทมันร่วงไหม
อืม
ร่วงดีดีฮะนะเบิ่งสองหน่วยนั่นล่ะเอาเบิ่ง
อืมอิหยัง
บักฟักทอง
บ่ได้แมงบง
สิได้กินบ่ล่ะพี่น้อง
ที่รักใช้ต้นสตอไหมต้นเนี้ย
แม่น
ฮะ
สตอปีกว่าแล้ว
นี่บอกว่าที่รัก
โอ้มันอยู่เทิงตัวเนี่ยเอาเทิงบ่
เอายังไงอ่ะ
ระวังน้ำเด้อ
ได้อยู่ได้อยู่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะโอ้ยพี่เอาลงตัวนั่นน่ะ
โอ้เพียลง
เดี๋ยวเอาน้ำมาฉีด
เพียลงนู่นนู่นนู่นเพีย
เนี่ยมันเนี่ยบ่ได้อยู่บ้านเพียลงเลยบ่ได้พ่นปกติผมเอาน้ำฉีดเอาเด้เอาน้ำไหลเอานี่ฟักทองไหมไหม
จะทายมาหนากันเด้อ
<laughs> จะถ่ายมาหนาสันเด้อผู้หญิงเป็นอิหยังฮะบ่สวยบ่บ่ให้ถ่าย
หนูว่าไปจิ้มหนามะ
อ๋อไป
บ้านจะเชื่อพี่น้องไหม
ต้นอิหยังนอลืมชื่อ
อ่ะ
คือดอกกุหลาบนี่ล่ะพี่น้องคาลิเมียอะคาลิเมียบ่
จักแล้วไม่เห็นว่าเป็นอะไรโอ้สวยนี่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 ดูดู
งามงามพี่น้องเด้อ ฮะ ไหน
ดูนะ
กุหลาบต้นคาลิเมียคาลิเมียเอองามดีอ่ะ
ดู สวยมาก แล้วก็อยู่นานเนาะ
อืม
กว่าจะร่วงเป็นอาทิตย์เลยนะ
งามอยู่ดีเนาะ
เออ สวยสวยสวย
โอ้มันฮอดฤดูมันแล้ว
ชอบดอกไม้
นะนี่มันคือดอกกุหลาบอีหลีเด้
อ่ะ มาทายฉันฉันเป็นผู้ทายให้ อืม
มันดีดีดีเด้อแหมพี่น้องนี่
อืม
นะ คือดอกไม้ ดูสิคะดูสิคะ
อืม อืมบัก ถั่วกับดอกไม้เข้ากันเหลือเกินนะอืม
สองเท่า
นะ
สองเท่าเบิ่ง สวนน้อย ที่กิ่งพันธุ์นี่แซ่บ
เนาะ
ปลูกรอบแรกงามเนาะ
แมน
เดี๋ยว
ต้องปลูกใหม่ปลูกใหม่
มี มีเวลาบ่ล่ะจ้า ปลูกไม้กับพักวงพู้นแหล้ว
นาน
ฮะ สิบ่
ก็เราไม่ค่อยได้อยู่บ้านไง
แม่นบุญบั้งไฟพู้นแหล้วบุญบั้งไฟ ดินมันสองรอบแล้วทุ่ง นี่รอบสองมันก็เหี่ยวจั่งซี้ล่ะ
ฝากต้นไม้ไว้กับ น้อง ดูแลให้ ใช่
งามบ่สะระแหน่บ่
เออสะระแหน่งามงาม
ลาบงัว
พูนะ ว่ามีไผกิน นะ Welcome
อะไรอ่ะ
น่ารักไหมนี่ น้องๆนี่
บักงาวบ่ได้กินจักเทื่อ
เอาทำสาวไหม
โอ้งาม
ใส่
อือ
นี่บ่
อือ
ตัดทิมซะ
ไว้กินนี่นี่
นี่บ่
ตัวสิเป็นหมากแหม
สองลูก
โอ้พระเจ้า
น่านกินเว้ยบ่ทันใจ
อีสมซ่ามึงดู
มันหก
สมซ่าบัดดกเด้บัดนี้ เบิ่งหุ่น
เดี๋ยวจะแอบตัดของที่รักทิ้งอยู่มันรก
ขอลอง
หน้าบ้านก็ให้พื้นที่อีฉันหน่อยไม่ได้เหรอ
ไป
นี่นี่นี่มาก นี่ แต่มันมีราคาคือสิได้หลายตังค์เนาะ
ว้ายปลูกงาม
นี่แหม
โอ้ยของพี่ของพี่
มึงเนี่ยบนกระดาษด่างมึงเนี่ยมึงเนี่ย เฮ้ย
มาพี่
นี่น่ะ
ผมซ่าไหม
กินได้อยู่บ่
กินได้
นี่น่ะ
อืมพี่ล่ะ เนี่ยเตรียมอยู่เพีย
ใส่
อืมเก็บให้มา
นี่น่ะ
อืมอืม
อุ้ยสามีก็อ่าน
เนี่ยเอามันดกอยู่
แล้วได้กินบ่
ฮะ
เออ
ล้นหิมอยู่
แล้วปลูกทำไมคะ
เอามันเป็นบักสมอนุรักษ์เด้
องุ่นนี่คือสิบ่ได้กินแล้วล่ะเนาะ
เขาจะเอาไปแกงแซ่แกงแต่ปลาไหมสังเกตบ่
เหรอ
อืม
องุ่นที่รักนี่คือสิได้เป็นตะกินคักเนาะ คือสิได้เป็นยี่สิบโลพุ่นเนาะ
พ่อว่า พ่อว่ามี
หืม
เอ้ยมึงมึงทางนี้มึงทางนี้
หืม
มึงทางนี้ ดูสิครับ ดูสิครับ
ไหนโอ้
นี่ครับ
เดี๋ยวเปิดประตูไว้ให้พี่ชาติก่อน
ดูสิครับ
พุ่นข้างในอุ้ยข้างใน นั่นนะ
โอ้เป็นในหมดเลยคน
ที่เราดูข้างในสินะข้างใน
เออ
มันมันเถ่าแล้ว
เป็นในแล้วมันเป็นในแล้ว เอาไว้เอาแนว เอาไว้ทำพันธุ์
ใส่โอ้ไม่ได้แล้วเอาไว้เอาไว้ทำพันธุ์
เออ อันนี้ได้อยู่นี่ อันนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหม โอ้เล่มแล้ว
อืม
เฮ้ย อันนี้ได้อยู่เนาะ
บ่ได้อยู่บ้านไร
ตามผสมกันนั่นละโอ้ยคนไหนอยู่เพิ่ง
ไป
เอาไว้โอ้ อืม
นี่นี่เดี๋ยวช่วยเก็บอะ ตอนละ
แก้ก่อนแก้ก่อน
ตอนละทำเวลาหน่อย นี่นั่นนั่นนะสองลูก นี่นี่
เฮ้ย
นี่นี่นี่
สองตัก
อันนี้เขาเรียกต้นอะไรอ่ะ
เอ้ย
นี่แหละ
ดัน
ประดัน
ดัน ใบอ่อนมันไปแกง ใส่แทนผักติ้วได้ ยังบ่มีผักติ้วแกงใส่เห็ดเอาใบมะดันแทนได้นะจ๊ะ
เดี๋ยวสิแอบมาตัดอยู่มันหลายคนหก
เอาลองเอาลอง พี่ชาติกินข้าวเช้ายัง ครับ เออผมกินกาแฟบางหัน แดดแจ่มเลย โอ้บักท่าน พุทรา พุทราอินเดีย จะเป็นหมากหรือไม่ แล้วพี่น้องได้เวลาสิไป งานแล้วเด้อบัดนี้อยู่ป่าจีนครับแรง สิไปใส่เสียงเพลง งานพืช หยังก็ พืชสวนโลกอุดรธานี เอาละครับพี่น้องบัดนี้ หลายมือบ่ได้อยู่บ้านนะครับก็พ่อได้ตำ ได้หลายเติบอยู่ตัวละ นะครับพี่น้องครับ ขอบคุณเด้อพี่น้องสำหรับในการติดตามช่อง YouTube ปอยฝ้ายมาลัยพรหรือทางเพจปอยฝ้ายเบญจมาลัยพรครับผมความเคลื่อนไหวของทีมงานเสียงอิสานความเคลื่อนไหวของผมปอยฝ้ายมาลัยพร นะครับเขามาเบิ่งให้กำลังใจหลายๆขอบคุณพี่น้องครับเพราะว่าสิเป็นข่าวสารเกี่ยวกับการเกษตรเห็นหยังกระทาย เออทายไปเรื่อยละพี่น้องครับผมปอยฝ้ายมาลัยพร สำหรับมื้อนี้นะครับก็สิได้เดินทางไปจังหวัดปราจีนบุรีครับพี่น้องครับ ครับเก็บบักถั่วมากมาฝากแม่เพื่อนบ้านนะครับแม่หนู แม่ เก็บบักถั่วมาให้ ฮะ
ว่ามันเด็กเอ๊ะนี่ปานนี้เหรอบอกโอ้
<laughs> เฮ้ยแม่บ่ไปเก็บ
จี้
อืม
โอ้ยโอ้ยกินก็
มือนึงอันมือนึงเก็บไว้อันแม่เอากองไว้หน้าบ้านมันเหี่ยวพวกลูกบ่อยู่
จี้
เอามากินโลดไปเก็บโลด
ปลอดสารพิษบ่ได้เข้าไปเบิ่งหลายมื้อเหรอ
ปลอดเพราะว่าอัน ลูกไปงานเหย้า
เจ้
ไปเชียงอีสาน
โอ้ยแต่มันได้รถงามเนาะบ้านแม่ดีใจนะ
นะขอบคุณครับ
ดีตลาด เห็นลูกเห็นเต้าดีขี่
<laughs> ครับ
ได้งามมันเห็นเราดีใจ
มัน
ขี่ไปเอาไก่จักรยานมือเด็กโอ้ยคืองามแท้เนาะรถตู้เอ้ย
อืม <laughs> ขอบคุณครับแม่สุขภาพแข็งแรง
เออขอให้เจริญเจริญนะลูกเด้
จ้า
อมีเงินมีงานไหลมา
ลูกแบบ
เท่มา จะได้ขาดสายงานก็เหมือนกัน
กับสาธุแม่ก็สุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับ
อย่าขี้ดื้ออย่าย่างออกไปถนนเด้อรถสิตำดิ <laughs> โอ้ปานเล็กน้อยดิ
ว่าขี่จักรยานแล้วบ่ได้ย่างแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับแม่
ครับขอบคุณครับ
ไปไปปาจีนมาแรง
ครับไปลูก
จ้าจ้าจ้า
โชคดีนะลูกเด้อ
ครับ